ขาดไปบ่ฮะ
สบายดีพี่น้องเฮ้ย ไปไทยน่ะ
ผู้ขาดไปแล้วผู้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 
ใส่
ใต้ผู้
ไปเอาอยู่ไสบัดนี้นะ
เรียบร้อยบ่ได้แม่ประหลัดปะนี่แน่มากันสิหายมึงอยู่ดอก ผู้ตกผู้ป่ะนี่ตกใส่แล้วผู้เด้ผู้ป่าผู้แล้วผู้ไปแม่ไปเอา
ใส่แม่เขากินข้าวบนฟ้าแล้วบ่คือเป่าว่องโลด
ไปมาไวๆเด้อค่ะเด้อเผาไปเผามาแล้วจะไม่ซุยเมื่อได้ หิบแลนกูเมื่อป้าได้
มันบอกข้างคงไม่บ่เมื่อก่อนยาย ขอบใจละลาย
อืมโอ้อ่าคุณจำประแดกกับพริกนะฮะเนาะ
เอามาพริกมา
เออ
อ่ะในใช่พริกเออพริกดิบได้ใส่ยาย
พริกหา
พริกดิบเบิดแหละ
เอาบ้านจะไปเก็บหายนี่นี่
มันเบิดแล้ว
อืม
เขาเล่มมาเบิดแล้ว
โอ้โผงจะขาวเบ้าเนาะเออ
น้ำหมักแปบดิบ่กินกับปลาแดกดิ
ห้อยกวางนั่นแหละอันแกงเสนไม้แซ่บคนอยู่
อันห้อยครัวนี้
เออเฮาครัวน่ะ
โอ้มันตุ้ยเนาะ
อืม
อืมหาเถียงยายแปร
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
กินแล้วเลย อืม
มาเด้ออีร้อยกินข้าวน้ำกันเด้อร้อย
กินโลดอีร้อยวะปลาแดก
แม่ฮะเขามาจากโค
ของแซ่บแม่ก็คือปลาแดก
เออ
แม่สิกินให้ลูกเบิ่ง
เด้นี่เพื่อนกำลังสิกิน
ใส่ตัวใส่แป้งนัวเลยเฮ้ย
อืม
พู้นแหละบัดเอ็งได้ไปอีกอย่างสิเบิ่งน้ำผักมาให้บางมื้อมันก็มีได้บางมื้อมันก็บ่มีได้ไปปากช่องก็ได้
อืมวำกันหมักพริกกันหมักพริก
มันมันสิมีตลอด ก็มีน้ำ ก็มีน้ำผักน่ะสุใจบ่เฮ้ยเออ
ฟังมามา กล้วยกล้วยแท้
อันน่ะบ่
อืม
คันนั้นมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อข้าวปุ้นให้10โลโตสิออกไก่อยู่บ่สิออกอยู่บ่ไก่น่ะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน่ะออกบ่
อืมอืมอืม เอา
เฮ้ยมีผู้สิซื้อวะ
อัน แล้วสิขายอยู่จักสองโตสิเอาไปให้เจ๊ต่วน
เอาแก้ส่วน
เออผู้ใหญ่ใจดีสิซื้อสิขายอยู่บ่
ทำบ่ทำ ทำบ่ทำพอยังยัง
โว้ยไปว่าน้ำพอยังแยงแล้วแห่งขายแล้ว เออ ออกเนาะไก่น่ะเนาะ
อืม
อืมข้าวปุ้น10โล
เต็งก็สิมากินเด้อเฮ้ยมีผู้ซื้อเลย
เนื้อ500บาท
โอ้เลิศ
ดีใจอยู่นี่
เลิศเลิศสลันแตน
ดี
ดี
อืม
เนื้อ500บาทข้าวปุ้น10โล
เลิศสลันแตนมากเลย
อันให้อีซีหาเงินซื้อกะทิเด้อ
เออ
ข้าวปุ้นก็ได้สิ้นก็ได้เลย
เออ เออ ยังแต่กะทิเท่านะกับน้ำตาลรสดีสองอย่างเด้อสามอย่าง
ย่างแต่กะทิเออ นาน
เพิ่งไปแล้วก็มือบุญ
สิตายน้ำลายแปดออก
ถ้าแม่นเราเฮ็ดก็วันที่สิบหกตอนแลง
อืม
บุญวันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบหก
มื้อนี้ก็วันที่แปดเนาะเว้ย
อืม โอ้ยเฮ้ยมีผู้ซื้อแล้วขอกินหน่อยเด้อเฮ้ยสักคะแนนน่ะเตี้ยงก็บ่ได้ซื้อกินเองแล้วคะแนนน่ะขอบคุณล่วงหน้าเด้อพอสิได้แบกท้องมากินน้ำยายแปรซะนะ
อือ ขอบคุณล่วงหน้าหั้นแหล้วยังว่า
อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ถึกเลย
อืม
เจ๊ต่วนก็สิประมาณ
ไผก็ยาเนาะผู้ซื้อให้หั้นนะ
เออให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยมั่นยืนมั่นยืน
เออเพิ่นอยู่ดีมีแฮงพอได้กินได้หยำ
ยังบ่ทันว่าเด้จั่งเซอร์ไพรส์เจ๊ต่วนก็ เจ๊ต่วนก็สิได้ประมาณสิบโลหรือเท่าใดนี่แหละ
โอ้
ได้คือกันนั่นแหละ
อืม
ซี้นห้าร้อย เอา ๆ มันสิไปกินข้าวนำผู้เจ้าแล้วหั้น โอ้ย จ้ำหลายแล้วกว่าเฮ้ย เออโอ้สงสารไตเดะ
โอ้ยเค็มนำเด้
ห่าคนเอ๊ย
จะเห็นว่าหมากก็หมากโพดดอกเฮ้ยเอ้ยเขาจับมาก็จับหน่อยหนึ่งดอกอันนี้เวิ้มเปอะ
กินดู
ไปซื้อให้ก็ดีใจนำเด้อเฮ้ยว่าสิบ่ได้ทุกข์ยากหาเงินซื้อข้าวปุ้นเฮาก็กินนำคือเก่าไผซื้อ <laughs> รสสลัดแตนมากเลยจ้ะยายแปร
เออมือเนี่ยเนาะไปจะพูดบอกคนไปได้นี่ให้ใช้ปุ๋ยให้มันจบเพื่อมันสัตว์เนาะเถยยังเกียบไปเลย
ใช้ชูเห็นแล้วบ่าวสุนะบ่ต้องไปเด้อฮัมแม่สิเมื่อละได้
มาไปปล่อยใช้มั้งตกใช้
ผู้ตกอยู่บ่
โอ้เมื่อขาก็เป็นขา มาอยู่ลาวก็เป็นลาว ได้มาลูกขา ไก่ก็ว่าเอาอีกแล้วมึงบ่ยิงว่ามึงอยู่ขาก็เป็นขาเป็นอยู่ไทยแหละ
ยาบ่หอย
บ่เอาไปขายรถยายเอาไปขายรถไปขายรถ
เอ๊ะมันถือ
ป้าจำลายแต่ยาย
ซื้อเจ้าเปิดคลิปอย่างที่ว่า
เรื่องไผ
ฮะ
เรื่องหยัง
เรื่องตัวเองแหละ
ก็เว้าแล้วก็เรื่องตัวเองบ่ได้
เอาอีกแล้ว
อืม
เดือดร้อนผู้ใดจึงสิให้ไปปิดคลิป
ว่า อืม
มีมี
เรื่องกุมกุมกับผัวบ่
ผัวเตะลงเถียงบ่ผัวบ่ให้กุมบ่อ้อ
สิเว้าก็บ่เว้ายังให้ปิดคลิปอีก
เออ
บ่เว้าลงก็คำว่าเรื่องเจ้าของปฏิย้านไผหาย
อืม
เรื่องผู้อื่นยังว่าย้านเขาหาย
เฮ้อ
เรื่องเจ้าของเว้าแล้ว
ไปปิดคลิปก่อน
โธ่มีการให้ปิดคลิปอีก
ก็พักแล้วก็เฮ้ยพักให้เพิ่นเว้าแล้วก็ถ่ายต่อ
อะ
เว้าเฮ้ย
อะกินเลยจบแล้วล้างคลิปล้างไมค์
ปิดคลิปเว้ากันอีกบ่ยายแปมีความลับ
อืม หมายมีเลย
อืมยายแปมีความลับแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้มีความลับกับน้อง กับน้องกับน้อง
เล่าให้ฟัง
อืมเอาน้องหนุ่งเด้อบอกว่าอย่าจำหลายหลายตะกี้น่ะกินแล้วหอมหอมแซ่บปลาแดกนั่นเว้าเด้อใหญ่ญ้อนปลาแดกเด้อสิบอก อืม
แม่เอ้ยมันบ่ได้กินได้ปลาเดกปรุง
อืม คือโตเฮ้ยสะพอจะได้เป็นพี่น้องกัน
ตำ ตำมาหุ่งมันกับไปตามปวกบวกมันก็ใส่ปลาแดกเหม็น
อืม แม่น อีดำน่ะกินหมดปลาแดกปรุงปลาแดกอิหยัง
ได้เงี่ยงมาเลย
กินเบิดเฮ้ยซื้อบักพริกมาให้เมียอิหยังกับกูนี่แหละเพิ่นว่าเฮ้ยพี่อ้ายเอ้ยเจ้าสิขายอยู่บ่ไก่จักสองโต
ไป
เออ
ไปฉันจับไปได้เลยที่ไหน
ก็พยายามจับแล้วเผื่อสิฮอดมื้อบุญเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้อบุญ
อืม
ขายบ่
ไป
สองโต
ที่ก็ได้กินมาค่ะ
สองแม่
ชิ้นก็ได้กินมื้อบุญน่ะ
อืม
หาร้อย
แม่นี่นี่นี่
ข้าวปุ้นก็ได้เด้อเอ้ย
นี่บ่พี่อ้าย
มีแต่แนวได้แล้ว
อันชิ้นน่ะ500ข้าวปุ้นน่ะ10โลแล้วก็ให้ยายแป้นออกไก่ตัวหนึ่งเห็นน้ำข้าวปุ้นน่ะอีกอีกสองโตนั่นขอซื้อไปให้ไปให้อีตวน
อืมไป
โอ้เฮ้ย
เออ
ต้นนี้มีบ่อนกินสองบ่อนบ่ได้เนาะเฮ้ยสาย
เออ
ทำสิตูด
ไม่กินเลยตู้แล้วก็
ส่งขาดแล้วนะโต
ขาดไปเลยเฮ้ย
เต้ก็สิมาตูดน้ำยายแปรดอกเต็ง
ตูดใช่ก็ได้นะมึงมีไปหายให้น้ำตูดถึงหมอง
สิบ สิบโลพ่อพ่อของ
ก็ถึงหม่องนั่นน่ะสิมาตูดน้ำยายแปรน่ะ
ตูดน้ำต่วนก็ได้ เธอกับบริหาย เธอกับบริไหลลงได้อย่ามาสิขายสองต้นน่ะเท่าไหร่
เป็นไห้ถาม
ไปได้ใช่ไหม
ว้ายก็สิถามว่าโตเท่าใดสองโตน่ะ
น้องแม่
อืม
ทำน้ำครับพูด
เนี่ยก็จัดไปตัวตัวตัวสามร้อยหรือติเหงี่ยงเว้ย ฮิวเอาละติ๊กอย่างเอ้ยอย่าไปจงยังเนาะ
สองลูกมันก็สิโพดแล้วเนาะสามลูกเลยนะ
สองแม่
เออสองแม่สองแม่พันเลยเงี้ยงวะ
โอ้แม่บ่พี่ไอ้าย พี่ไอ้ายตัวใหญ่นี่บ่
อื่นบ่ลง
มันแม่มันนั่นแหละ
นี่เด้ตัวนี้เด้
พอนัวพอม่วนซื่อๆได้
ตัวนี้แม่มันนั่นแหละ ตัวนี้บ่ขายได้ตัวนี้
อ้าว
รู้บ่เป็นตาแซ่บบ่เคยสิมาเยี่ยงใส่ตัวนี้นะ
มันเผาแล้วนะทีมันกินได้
ฮอดมือเพนสิจับบ่ได้เจ้าได้
เออกังห้อยใกล้ฮอดมือสิจับไว้นั่นนะครับ
มื้อนี้วันที่แปดแล้ว
โอ้ย มื้อนี้วันที่แปดยังตั้งจักมื้อยังตั้งสิบมื้อ
ดูดูน่ะ
เก้า
ยังเฮิ
ยัง
มื้อ
งก็ได้
ตั้งเก้ามื้อหามื้อเลยพอมื้อที่มื้อที่หาหักเฮ็ด
อันจะว่าแล้วใหญ่
นี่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 
ตะบ้าก็กับไก่เขาน่ะแฮฮะแฮ
เอ้ยยัง ยังอีกแปดมื้อเฮ้ยพอมื้อที่แปดก็เฮ็ดหน้ากระปุ้น
ตัวนี้นั่นนี่แม่มุมเลยครับตัวนี้นี่นี่นี่
หรือว่าไก่เขาน่ะแฮปันมั่ง
เออ
มันจับบ่ได้ก็เห็นแต่บ่ได้เงินเท่านั้นแหละ
หาใกล้ฮอดมือสิจับเนี้ย
อื้อเจ้าน่ะเพนสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นยามแลงผมว่าไก่ยังบ่ทันจับได้บ่ได้ได้แนวน่ะ
ไม่เฮ็ดเฮ็ดกระปุ่นอะไรตัวมันมันให้คักแล้วไม่ไข่หน่อย
โอ้ย
ตัวมันไข่น่ะให้คักตัว
วาย
เฮ้ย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 ออกแล้วแม่
สิไปเอาตัวไข่แนวใดเอาเอาเอามากินมันจนเบิดแพ้ไปอยู่อยู่เที่ยงเฮ้ย
จาก
มันเข้ากลางคืนจอบเลย
ก็ยัง ก็ยังเอามันจนเบิดป้าน่ะอยากขายก็ยังว่ากิโลละ20บาท
อันนี้ก็
มันน่ะ
ว่าเจ้าน่ะป้าน่ะอยากขายมันแก้วแน่มามื้อนี้จะทอกระดูกดุมอยู่
หัวน้อยมันกินกลางคืนมื้อนะ
พอแห้งอีกอัน
มันเข้าในนี่
การเกรียงไกรสิลงมาหายที่เพิ่นเฮ็ดว่ามันไปอีก
เออสิว่าแล้วนะว่าบักใหญ่
อืม ว่าบักใหญ่ผู้ไปตกอยู่ป่าผู้แปรไปนำโลดก็ยันลูกเคยโมโหใส่บักหม่ำ
นำจากโต๊ะวางใดเฮ้ย
คันนี้น่ะจะเห็นอยู่อยู่บางปลายต้นจิกผู้ว่าปลายอุ่มต้นน่ะผู้ผู้ว่างๆลงผู้ให้บักหม่ำพาพาไป
แม่นบ่มันกลางป่ามันมันถือกลางบ้านบ่เด้อื้อ
หาไกลเติบเด้
เอามือจับไว้
ไกลเติบได้มันตกลงกลางบ้านบ่เด้
ข้าวไปดูนะ
ย่างลำไปเรื่อยๆหั้นแหละ
เอามือมือจับข้าวไว้
เรื่องมันวิดป่าตัวนี้ฮะมันถือบ้านหมู่บ้านบ่ได้ได้จักโลพี่อ้าย
สามโล
โห
โอ้ สามสิบพันละเด้
สามสิบพันสามสิบหกพันครับเดี๋ยวตัว
ขี้ซี่ยังขี้ซี่โกนบ่
โอ้สามสิบหกพันอืมอืม
ขี้ซี่โกน
สามสิบหกพันกับตัวสองแน่ได้เงินหาสิบกว่าบาทละเด้นัดปืนไปนำหาขี้ซี่โกนไปพร้อม
เลี้ยวคนเลี้ยวเฮียนเลี้ยวขึ้นต้นไม้ได้เงินลูก
น่ะ
อืม
อันคนมันมานบ่แม่
นอนเว้นนี่บ่ได้แล้วนอนเว้นคือแน่นี่มึงแล้วลูก
แม่ว่าประชดประช่วยอีกเศร้าเศร้าจะแปรกำลังกินข้าวแซ่บ
นอนเว้นนี่มึงแล้วแล้วมึงให้ห้างบ่ได้เงิน
เออ มันเบิดฤทธิ์มันก็นอนแล้วเว้ย
โอ้จำลายขนาดนั้นกูจำประแดงกับเวิร์มใส่เวิร์มใส่ มาจำเป็นหมู่แล้วแน่
บ่ได้ใจสิขาดฮะ
ไม่อยากหัวเลย
เจ้าบ่กินบ่พี่อ้าย
เนี่ย
มันกินก็กินน้ำพักกันนะ
อืมน้ำพักมันลึกอยู่
อืม ก็บ่นึกว่าสิพากันมักทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกทงหนึ่งเพราะว่าคาบเดียวโพด
ของมักสอนกินกว่ากุ้งหั่นน่ะในหนองค่ะบ่มีก็แล่นไปหายืมเอาของเขา ยืมมาแล้วมาสอนแล้วก็ไปส่งเขาคะแนนอย่าเป็นเสียงเลยคือเสียงเลยแล้วเขาบ่อยากให้ยืม สอนแล้วแล้วไปส่งโลดบ่ส่งตอนแลงก็ตอนเช้า
มันกินบ่ได้เคยจากคนใด
ข้าวพันกีบ
อิหยัง
กีบกีบพันเนี่ยถูกหกพันกีบเบิดนี่นะทางราคาข้าวพันกีบ
อุ้ยเดี๋ยวไปลกจกผ่าน
ไม่ได้กินพริกเนี่ยเนาะ
เนี่ยตกไปแล้วจกผ่านมาอื่นเนี่ยเอาไปชม
ยังไงยายจวนบ่ท่านน่ะเอาลูกหันบ่ลูกเฮือนเรานี่
บ่ได้จะทอดบ่ได้ยิน
ส่งให้ยายต่วนบ่ทานน่ะซ้ายว่ะเออ
อืม
เงียงว่ะ
อย่าลงหันกันนะ
ลงเบิดนะ
ลงมาชีพตัวมาชีพ
อ้าวสำนี้แหละพี่น้อง.